อืม
อ๋อใช่
อ๋อนี่ยังถ่ายอยู่ปะคนละสไตล์
ไม่ค่อยเหมือน
ไม่เอา
เลยนะ
ถ่ายนู่นไปเรื่อยๆนี่นี่ก็ประมาณว่า ก่อนก่อนใช้เครื่องสำอางก็จะหน้านี้กัน
อ๋อ before and after ใช่ไหมเออใช่ใช่มา
หลังจาก
tie-in ของใครดี
ใช่
เออสกินฟู้ดมาไหม tie-in ให้
ไปเรา
แล้วลูกค้ามาถล่มทลายแน่
ไม่แต่ถ่ายถ่ายแบบไม่ต้องมีตัดต่อแบบ <laughs> ถ่าย
ๆเออแล้วแบบทาปุ๊บแล้วก็หมวยก็ขึ้นมาเลย แบบเจ๊หันไปแล้วหมวยก็หันกลับ
จ่าย แต่หาไม่เจอรูปในเฟซ
อ๋อเออโอ้ย เดี๋ยวใส่ เฮียมา เอ้ย ไม่เป็นไร เออหนูว่าจะบอกหลักอีเพราะว่าตอนที่หนูมาใหม่ๆแล้วก็มานั่งอ่ะหลักอีเขาบอกว่าเขาเคลียร์เตาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีศพก่อนหน้านั้นเผาไหมเมื่อกี้เขาให้หนูไปดูนะข้างหลังก็คือเกลี้ยงไม่มีอะไรไม่มีขี้เถ้าไม่มีศพอื่นอะไร
อืมอืมอืม เออเออ
อ๋ออยู่นี่เดี๋ยวหนูไปบอกหลักอีกัน
อืม
เมื่อกี้เจ๊ตุ้ยมากับเฮียเต็มรถไหม มากันเต็มรถไหม
ก็
จะจะไปรถก้ากันบ้างก็ได้ใครก็ได้นะ มีไม่อยู่
แต่เดี๋ยวเขาจะไปไอ้ใน
ไปไหนกัน
ไร่ขิงไง
ไปตรงไหนไล่เขียน
ไม่ใช่เขาไปที่
ไปที่พักอยู่แล้วใช่ไหม
ที่บ้านอยู่แล้วเออสามคนนะมามาสามคน
อ่า
ก็จะฝากไปด้วยถ้าถ้าไปถ้าไป
ได้ได้เออได้
ฝากสามคนน่ะ
สามคนได้เลยอ๋อเฮียไม่ไม่ไปแวะบ้าน
เออที่ที่เหลือ ไม่ไม่
ไม่แวะไม่แวะนะได้เลย
เดี๋ยวค่อยแวะเมื่อวันอื่น
อ่าได้ได้ มีของไหมของเยอะไหมเดี๋ยวก็ไปเคลียร์รถให้ก่อน
นะ ไม่ แค่กระเป๋าใบเดียวกระเป๋าเออสามคนกระเป๋าสองใบมั้ง
สามคนนะ ได้อ๋อมีรถหลายคันรถเฮีย
เออ
เจ๊ตุ้ยอ่ะเขาบอกว่าเขาจะนอนบ้านนี้ไปกับก้าก็ได้แล้ว
เออ
เสียกับ เสียกับหลังอีรถเขาบอก
เออได้ได้นะ
เดี๋ยวหนูก็ไปเดินเจอกันแล้วก็จะเอาพระให้หลักเสียด้วย น่าจะเดินดีให้ตั้ง